วันนี้โอเข้ามาที่โครงการโคกหนองนาบางอ้อ เนื้อที่หนึ่งไร่จัดสรรทุกอย่างให้ลงตัวมีทั้งโคกมีทั้งหนองมีทั้งน้ำมีทั้งบ่อมีทั้งนานะคะ เริ่มต้นราคาเพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาท สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้โอเข้ามาที่โครงการโคกหนองนาบางอ้อนะคะซึ่งตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ที่ดินแปลงที่เรากำลังอัปเดตให้ทุกคนชมนะคะนั่นก็คือนะคะอยู่ในแปลงตำแหน่งนะคะ ซี สาม นั่นเองกำลังขุดโคกหนองนาอยู่เลยใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะณตอนนี้เหลือเพียงสี่แปลงสุดท้ายแล้วสี่แปลงนี้นะคะเนื้อที่หนึ่งไร่เนี่ยมีอยู่สามแปลงและเนื้อที่สองไร่กับสิบสองตารางวามีอยู่หนึ่งแปลงนะคะรวมทั้งหมดคือเหลืออยู่สี่แปลงตอนนี้วันนี้เดี๋ยวนี้นะคะโอภาอัปเดตแปลง ซี สาม ที่ทางแมคโครนั้นกำลังขุดโคกหนองนาอยู่เรียกได้ว่าถือว่าสวยมากๆเลยเนื้อที่หนึ่งไร่จัดสรรทุกอย่างให้ลงตัวมีทั้งโคกมีทั้งหนองมีทั้งน้ำมีทั้งบ่อมีทั้งนานะคะเรียกได้ว่าใครที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะบนเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะจัดสรรใช้ชีวิตอยู่ได้แบบเรียบง่ายสบายๆโดยที่เราไม่ต้องการโลกภายนอกเลยค่ะคนเห็นไหมคะข้างหลังจริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นที่ที่ถนนที่ชาวบ้านนั้นสัญจรไปมาอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่มีนะคะบ้านที่จะอยู่กันแบบเป็นกิจลักษณะที่อยู่เข้าออกประจำทุกวันส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านชาวนาชาวสวนที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะตรงนี้ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะพิกัดของโครงการนี้อยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะที่ดินทั้งหมดตรงนี้ตอนนี้นะคะขายถูกมากๆเลยใครที่เข้ามาซื้อเข้ามาดูเข้ามาอยู่เริ่มต้นราคาเพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า บาทหรือว่าไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทถึง หกแสนห้าหมื่น บาทอย่างตอนนี้นะคะโอมาอยู่ด้านหน้าแปลงนะคะ เอ หนึ่ง ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่ขุดโคกหนองนาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีลูกค้าจองไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะวันนี้โอจะพาทุกคนมาอัปเดตคือแปลง ซี สาม อันนั้นคือตั้งใจมากๆเลยแมคโครกำลังขุดอยู่นะคะทั้งหมดมีอยู่สามแปลงกำลังขุดอยู่หนึ่งแปลงเท่ากับว่ายังมีอยู่สามแปลงที่เรายังไม่ได้ขุดดังนั้นใครที่สนใจนะคะที่อยากจะแบบว่าออกแบบแนวคิดโคกหนองนาเป็นของฉบับตัวเองก็สามารถที่จะเข้ามานะคะรีบมาดูรีบมาจองได้เลยนะคะที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะอย่างที่โอบอกมีอยู่สี่แปลงราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในย่านนี้แล้วนะคะโฉนดครุฑแดงนะคะการเดินทางนั้นสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาถึงหน้าแปลงนะคะเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองตลอดเส้นทางนะคะเราจะขับรถเลียบคลองแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะซึ่งก็จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ตลอดเส้นทางเลยนี่เห็นไหม เราจะขับรถมาแบบนี้ใครที่อยากจะอยู่แบบสายธรรมชาติเงียบสงบรีบมาดูตรงนี้เลยนะคะระหว่างที่เรารีวิวอยู่ทุกคนสังเกตและตั้งใจฟังนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมเสียงนกเสียงกบเสียงเขียดเราจะได้ยินแบบเป็นเสียงธรรมชาติที่ล้อมกายล้อมใจเราอยู่นะคะดังนั้นใครที่แบบว่าอยากเป็นส่วนตัวอยากอยู่ธรรมชาติรีบมาดูได้เลยห่างจากสี่แยกบางอ้อนะคะเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างจากถนนบางอ้อเก้าร้อยเมตรเองถือว่าเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะใกล้อบต.ใกล้นะคะโรงพยาบาลนะคะเอาอย่างนี้ทุกคนขาเดี๋ยวจะพาชมนะคะลักษณะของที่ดินทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้แต่ว่าเอาหลักๆเลยคือจะพาอัปเดตแปลง ซี สาม ที่เรากำลังขุดโคกหนองนาอยู่ถือว่าสวยมากๆเลยมาตามมาดูเลยเริ่มตั้งแต่แปลง เอ หนึ่ง ดีกว่าอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าน้ำกำลังเข้ามาเต็มเลยค่ะมากันทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะที่ดินทั้งหมดตรงนี้แล้วนะคะก่อนอื่นก็คือจะเริ่มจากที่ดินแปลงตัวอย่างให้ทุกคนชมก่อนเนาะซึ่งแปลงนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งแปลง เอ หนึ่ง นะคะบอกได้เลยว่าเป็นแปลงที่สวยมากๆนะคะสวยที่สุดในโครงการเลยมีเนื้อที่สองไร่เต็มนะคะแต่ว่ามีลูกค้าจองไปแล้วนะคะทุกคนนี้ ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาจริงๆก็พร้อมที่จะมาลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้เลยนะคะ อ่ะส่วนตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะแล้วก็คลองสาธารณประโยชน์ใครที่จะเข้ามานะคะในที่ดินแปลงนี้นะคะก็คือเราจะต้องขับรถผ่านถนนเลียบคลองซึ่งเป็นถนนสาธารณประโยชน์มาเรื่อยๆนะคะห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรหรือว่าห่างจากแยกบางอ้อ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะหรือว่าเราจะเข้ามาจากทางถนนบางอ้อห่างกันเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเองนะคะจริงๆแล้วนะคะระหว่างทางเนี่ยเป็นทางคอนกรีตนะคะจะเป็นทางที่เราดูเหมือนเป็นถนนดินเนาะแต่จริงๆแล้วเป็นถนนลาดยางแต่ด้วยไม่มีคนวิ่งนะคะฝุ่นและดินนะคะกลบก็กลายเป็นถนนดินนะคะแต่จริงๆมันไม่ได้ดูแบบว่าถนนเละอะไรเลยแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะนี่ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะฝนตกทั้งวันทั้งคืนแล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยนะคะเลยทำให้บรรยากาศตรงนี้ชุ่มชื้นเขียวขจีดูแล้วแบบบรรยากาศน่าอยู่น่าพักผ่อนมากๆเลยใครที่ชอบอยู่ธรรมชาตินะคะอยากอยู่ใกล้น้ำอยากอยู่ใกล้นะคะธรรมชาติซึ่งตรงนี้โอขอแนะนำเลยเพราะว่าราคาแบบนี้นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะใครที่มาอยู่ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องเลี้ยงนกที่บ้านนะเรามานั่งดูตรงนี้ได้เลยไม่รู้มองเห็นไหม รังนกเต็มไปหมดเลยนะคะพร้อมกับนก สีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งเขาจะเรียกว่านกอะไรอะโอก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราเป็นนกที่เราเลี้ยงกันก็คือจะเป็นนกนกที่เขาเลี้ยงกันน่ะเขาเรียกอะไรนะ นกแก้วไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะไปกันใหญ่เลยนกฮูกก็มา <laughs> ไม่ใช่นกกระจิบแม่นกกระจาบนกกระจิบนกกระจิบนกกระจิบ นกหงส์หยกเออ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 ใช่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  คืออารมณ์เหมือนประมาณเรานั่งดูนกหงส์หยกนะคะกว่าจะได้คำนี้ทุกคนคะเล่นเอาไปหลายนกเลย <laughs> อ่ะ นี่เลยค่ะเต็มไปหมดเลยนะคะยิ่งนะคะโดยเฉพาะช่วงเย็นๆตอนนี้ที่โอเข้ามาเนี่ยเสียงนกเสียงกบเสียงเขียดเต็มไปหมดเลยนะคะนี่คือถนนสาธารณประโยชน์นะคะทุกคนเดี๋ยวโอจะพาไปอัปเดตนะคะแปลงที่โอมีความตั้งใจและตอนนี้นะคะ ช่างไม่ใช่ช่างสิอ่าก็ต้องเป็นช่างเนาะช่างแมคโครนะคะกำลังขุดทำโคกอยู่พอดีเลยนะคะทุกคนมองเห็นเป็นภาพมุมสูงกันไหมคะซึ่งเป็นแนวขอบเขตที่เรากำลังสร้างขึ้นมานะคะรูปแปลงของแปลง ซี สาม ก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะตรงนี้นะคะเราจะมีแนวเขตขอบเขตนะคะปักด้วยเสาคอนกรีตพ่นด้วยสีแดงแบบนี้ไว้ให้ทุกท่านนะคะได้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะส่วนแปลงนี้นะคะ เอ หนึ่ง ขายไปแล้วนะคะมีลูกค้าจองแล้วนะคะ บี หนึ่ง ก็ไปแล้ว บี สอง ก็ไปแล้วนะคะเหลือ บี สี่ นะคะจริงๆแล้ว บี สี่ เนี่ยมีลูกค้าจองแล้วแหละนะคะแต่ว่ายังไม่ได้นัดทำสัญญาก็เลยปล่อยขายตามปกติไปก่อนนะเมื่อใดที่วางเงินนะคะจ่ายเงินไร่ละ ห้าหมื่น บาทเสร็จเมื่อนั้นเราจะปิดทันทีเลยนะคะทุกคน ฝั่งตรงข้ามของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นถนนเลียบคลองอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันซึ่งจะเป็นถนนเลียบคลองคู่นะคะแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านส่วนใหญ่นะคะคนที่อยู่แถวนี้ก็จะเป็นชาวนานะคะดูแลไร่นาสวนของตัวเองแต่ที่แน่ๆทุกคนจ๋าโอเห็นแต่แบบนกหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนับไม่ถูกและบอกไม่ถูกเลยจะไปสรรหามาจากไหนว่า นกชนิดนี้คือนกอะไรนะคะเยอะจริงๆเลยธรรมชาติมากๆใครที่อยากอยู่แบบนี้รีบมาดูเลยนะคะที่ดินทั้งหมดนะ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม เนี่ยจะเป็นที่ดินที่ติดถนนเลียบคลองแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรายังเรายังเหลือแปลง ซี หนึ่ง นะคะซึ่งจะเป็นเนื้อที่สองไร่กับสิบสองตารางวานะคะราคาไร่ละ หกแสนห้าหมื่น บาททุกคนจ๋าที่ดินติดถนนสองด้านแบบนี้นะคะเราก็ต้องมีราคาที่เพิ่มนิดนึงเนาะเพราะว่าทำเลที่ดีกว่าเพื่อนเราจะขายถูกกว่าคนข้างในก็จะน้อยใจเอานะจ๊ะนี่ ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณะที่อยู่ในโครงการซึ่งถนนสาธารณะยกให้หลวงถนนจะกว้างนะคะหกเมตรนะคะยิ่งแปลงที่อยู่ด้านในยิ่งมองเห็นวิวเขาชัดๆเลยนะใครที่อยากจะมีที่นะคะเป็นของตัวเองเพื่อจะอยู่พักผ่อนพักตากอากาศหรือจะซื้อทิ้งไว้เพื่อจะเก็งกำไรในวันข้างหน้ารีบมาตรงนี้เลยราคาถูกมากๆนะคะเจ้าของนะคะฟรีของแถมให้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการขุดโคกหนองนานะคะถมดินขุดบ่อนะคะฟรีค่าโอนฟรีภาษีให้ทั้งหมดเลยและสำคัญสุดๆคือที่ดินทั้งหมดตรงนี้นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะทั้งโครงการตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมดประมาณนะคะสิบไร่กว่าๆแบ่งไว้นะคะเจ็ดแปลงนะคะประมาณไม่เกินนะคะเจ็ดแปลงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่อยู่ประมาณสี่ สี่แปลงนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสองไร่ สองไร่ หนึ่งไร่ครึ่งโดยประมาณนะคะนี่ ถนนสาธารณะตอนนี้ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บดยังไม่ได้อัดยังไม่ได้ลงหินลูกรังนะคะ ก็จะเห็นเป็นถนนดินอยู่ ยังไม่ต้องตกใจนะ ช่วงนี้หน้าฝนเราจะทำอะไรมากไม่ได้นะคะ ตอนนี้โอเดินเข้ามาในโครงการนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในตำแหน่งนะคะ แปลง ซี หนึ่ง นะคะนี่ ที่เห็นน้ำอยู่นะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ ถ้าเราขุดถมทุกอย่างเสร็จแล้วไม่มีน้ำเหลือแล้ว ตอนนี้เราเป็นการบล็อกน้ำไว้นะคะ เป็นคันรอบที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นฝนตกเนี่ยไม่มีที่ไป เพราะเรายังไม่ได้ปล่อยลงคลองนะ มันก็เลยจะเห็นน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะ ที่เราจอดรถอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่คือเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะ เป็นถนนสาธารณะเช่นกัน เดิมเลยที่ดินตรงนี้เป็นที่นาและบริเวณรอบๆปัจจุบันยังเป็นที่นาอยู่นะคะ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นธรรมชาตินะคะ การที่เราได้มาอาศัยอยู่ในที่ที่หนึ่งหรือว่าที่ที่แห่งหนึ่งนะคะ เราได้บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติ แต่ละฤดูหลายๆบรรยากาศก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลง เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ซี หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านในอาจจะต้องมีการขยายเขตเข้ามานะคะนี่ สวยมากนะคะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านหน้านะคะ แปลง ซี สอง แล้วนะคะ ทุกคนนี่คือ ซี สอง มีเสาเขตนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ นี่อยู่ด้านท้ายนู่นนะคะ เป็นสี่มุม นี่เลยเห็นไหม ซี สอง นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แปลงที่อัปเดตล่าสุดเลย นี่คือแปลงนะคะ บี สาม นะคะ ตอนนี้ออกมายืนอยู่ด้านหน้า บี สาม ก็คือแปลงเนี้ยยังเหลืออยู่นะคะ ใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรปล่อยเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ซึ่งมีลูกค้ามาจองไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้โอนเงิน ก็เลยใครที่มาโอนเงินให้โอก่อน คือโอจะรับคนนั้นเป็นพิเศษก่อนเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ทุกคนโอต้องบอกก่อนนะ ที่ดินทุกๆโครงการเนี่ยโอเองเป็นแค่นายหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของเองนะคะ มีการฝากขายหลายๆคนนะคะ ในหน้าที่ขายที่ดินทั่วไปนะคะ เพราะว่าของโอเป็นโครงการนะคะ ใครขายก็ได้นะคะ เป็นสัญญาเปิดโอไม่ได้ปิดกับใครนะคะ ดังนั้นโออยากให้เจ้าของทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ขายที่ได้แบบด่วนแบบเร็ว เพราะโอเข้าใจว่าทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายนะคะ ก็เลยต้องขายแบบด่วนๆ ดังนั้นจะขายกับใครก็ได้นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าที่มาซื้อที่ดินกับโอนะคะ ถ้าเราจะมาจองกันปากเปล่าๆ โอเองก็รับปากไว้ไม่ได้ โอจะล็อกไว้ให้ไม่ได้ เพราะว่าขายกันหลายคนจริงๆเนาะ ทุกคนคงเข้าใจโอนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคน นี่คือแปลงนะคะ ซี สาม ซึ่งได้มีการขุดทำคันล้อมนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการขุดแต่ว่ามีผังมีแบบให้แมคโครขุดอยู่นะ ณ วันนี้เห็นเป็นแนวประมาณนี้ก่อนนะคะ คือมีคลองเล็กคลองน้อยนะคะ มีบ่อเล็กบ่อน้อย รวมๆแล้วก็คือเป็นพื้นที่ที่เราพอที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยอยู่ในพื้นที่หนึ่งไร่กำลังพอดิบพอดีเลย ในราคา ห้าแแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ใครที่มาซื้อตอนนี้คือเราจะเลือกเป็นแบบนี้เลยก็ได้ ซี สาม นะคะ เราก็จะได้ที่ดินในรูปแบบประมาณนี้นะคะ หรือว่าเราอยากจะเลือกแบบของเราเองมีแบบวิลิสมาหลา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเยอะเกินไปนะ ถ้าเยอะเกินไปคือต้องออกค่าแมคโครเองนะ เจ้าของเองก็อยู่ในอ่า limit ที่ขุดให้ได้นะคะ แต่ก็คือออกมาในแนวประมาณรูปแบบตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคนซื้อเองอยากจะปรับเปลี่ยนนะคะ แนวบ่ออาจจะไม่เอาสี่มุมอย่างที่ของเราทำอยู่ตอนนี้ อยากจะเอาเป็นอ่า ตรงกลางเลยนะคะ รอบๆจะปลูกเป็นกระต๊อบ จะปลูกเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนแนวบ่ออย่างเงี้ยได้นะคะนี่ ถ้าจะให้ขุดแบบโอ้โหยากมาก บางคนให้ขึ้นรูปเป็นรูปสัตว์อย่างเงี้ยก็น่าจะต้องใช้อ่า แมคโครเฉพาะทางเข้ามาค่าใช้จ่ายก็จะสูงกว่าเนาะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน อย่างตรงนี้คือท้ายของแปลง ซี สอง นะคะ ซึ่งแปลงนี้ยังเหลือนะ โอมองว่านะคะ ใครที่สนใจที่จะซื้อเพื่อจะเก็งกำไรหรือจะเก็บไว้นะ แปลง ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยน่าซื้อไว้มากๆ อนาคตข้างหน้าเราสามารถที่จะแบ่งย่อยนะคะ ขายเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยได้อีกนะคะ นี่คือถนนสาธารณประโยชน์นะคะ ที่สาวๆกำลังเดินมานะคะ นี่ ตอนนี้เรายังไม่ได้เทหินลูกรังนะคะ ถ้าเทเสร็จแล้วคือขับรถเข้าแบบถึงแปลงได้ทุกแปลงเลยนะคะ นี่ก็เป็นการอัปเดตนะคะ แปลง ซี สาม ให้ทุกคนได้ชมก่อนว่าเราขุดแล้วนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยเราชอบแบบนี้แล้วเราอยากได้แบบนี้เลยต้องรีบมาจอง เพราะว่าแต่ละแปลงแต่ละแบบไม่เหมือนกันเลยนะ แบบนี้ชอบก็คือจองแบบนี้ไปเลย เพราะว่าเราทำเป็นสำเร็จให้ทุกคนได้ชมแล้วนะคะ วันนี้โชคร้ายมากๆนะคะ โชคร้ายตรงที่ว่าโอ้เข้ามาในช่วงที่ อ่าเขาเรียกอะไรฟ้ากำลังขุ่นๆนะคะ มองไม่เห็นวิว จริงๆแล้วยืนอยู่ตรงนี้วิวเขาชัดมากๆเลยนะคะ วิวเขาผสมผสานกับวิวนานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันฟินสุดฟินเลย หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะ ที่ดินในราคาไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท แปลง ซี สาม บี สาม นะคะ ราคาไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็ ซี สอง ก็ ห้าแสนเก้าหมื่น บาท เช่นกันนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมทุกอย่างให้แล้วนะ นี่เห็นไหม สวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจถ้าช้าเนี่ยไม่ไม่ทันนะคะ อดแน่นอนนะคะ ช้าหมดอดแน่นอน นี่คือที่มาของคำพูดว่าช้าหมดอดแน่นอนนะคะ ถ้าไม่ทันก็คืออดอดเลยนะคะ แมคโครของเราแต่ละคันนะคะ เป็นแมคโครที่อ่าขุดโคกโคกหนองนาโดยเฉพาะเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นแมคโครที่ขุดเป็นขึ้นรูปสัตว์ต่างๆ ก็จะจะจะอีกทีมหนึ่งไม่ใช่ทีมนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นโคกหนองนาต้องทีมนี้ เพราะว่าทีมนี้มืออาชีพมากๆ และขุดมาหลายโครงการหลายที่แล้วนะคะ นี่ นี่แค่เราขุดแค่ลึกประมาณเมตรหนึ่งนะคะ จากดินเดิมเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งเริ่มมีน้ำเข้ามาแล้วนะคะ ถ้ามันสูงอ่ะถ้ามันลึกกว่านี้นะคะ น้ำก็จะเยอะ แต่จริงๆแล้วใครที่ซื้อที่ดินนะโอแนะนำให้ขุดบ่อลึกๆเลยนะคะ ลึกๆกว้างๆเพราะอะไรรู้ไหมมีน้ำใช้นะคะ ทั้งปีเลย ถ้าขุดบ่อเขาเรียกอะไรบ่อตื้น บ่อเล็ก บ่อแคบนะคะ เราก็อาจจะมีน้ำใช้แต่ก็ไม่พอต่อหนึ่งฤดูกาลหรือว่าหนึ่งปีเนาะ นี่เลย อ่ะการพาชมที่ดินก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ สนใจก็รีบมาดูรีบมาจองได้เลย ตอนนี้เหลือเพียงสี่แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยไปก่อนเด้อ โดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ